สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 569 กันแล้วนะคะ คุณลูกค้ากับคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะผ้าบานๆนะคะ ถ้าใดชอบสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ กับล็อกเก็ตนะคะ คุณลูกค้า นี่เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ แล้วอันนี้ล็อกเก็ตนะ คู่นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ล็อกเก็ตกับ เหรียญนะคะ300 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ สวยๆเลยนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ248 เอ้ย2498นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่ 4 นี้เป็นรูปหล่อไม่รู้หลวงพ่อนะคะคุณลูกค้าหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะ คุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะคะ รูปหล่อนะคะไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะคะ300 บาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 นี้เป็นพระปิดตาอันนี้ไม่รู้ที่นะคะหนูเอา300 บาทนะคะองค์นี้ รู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคุณลูกค้า พระปิดตานะคะ ไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นี้เป็นพระแก้วหยกแกะนะคะพระแก้วหยกแกะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะ พระแก้วหยกแกะนะคะ300 บาทนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยมากๆเลยนะต่อไปเป็นรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นี้เป็นพระกิ่งทิเบตนะคะองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทพระกิ่งทิเบตนะคะ400 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ400 บาทหน้าองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดหนูกับหนูได้เลยนะคะ350 บาทนะคะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปเป็นรายการ เมื่อกี้ที่ 8 เนาะอันนี้ที่ 9 นะคะคุณลูกค้า อันนี้รายการ 9 นะเมื่อกี้ 8 นะ <laughs> รายการที่ 9 นี้เป็นพระ หลวง อันนี้เป็นหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะคะ อันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท หลวงพ่อแก้ววัดป่าทะเลองค์นี้หนูเอา350 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นผ้าหูยานผิวประหลอดชินเงินนะคะองค์นี้นี่500 บาทนะคะ500 บาทแต่สวยมากๆเลยนะคุณลูกค้า ผ้าหูยานนะคะผิวประหลอดชินเงินนะคะ500 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ500 บาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จ6ชั้นนะคะองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะ400 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็น พระหลวงปู่เอี่ยมวัดปากลัดนะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดปากลัด300 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระกุ วัดปากบางนะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทพระกุวัดปากบาง300 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า300 บาทนะ ต่อไปเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นพระเปิมกุลำพูนนะคะพระเปิมนี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ400 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นพระกุวัดกระชายนะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทพระกุวัดกระชายนะคะ300 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้เป็นพระนางพญาไม้งิ้วดำนะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท พระนางพญาไม้งิ้วดำนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะคะเห็นกันชัดไหมคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17นี้เป็นรูปถ่ายแม่บุญเรือน เนาะ วัดอาวุธนะคะ อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทรูปถ่ายนะคะแม่บุญเรือนนะคะวัดอาวุธนะคะ300 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็น ม้าเสพนางนะคะครูบานันตาวัดทุ่งม่านนะคะ อันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ม้าเสพนางครูบานันตาวัดทุ่งม่านนะคะ350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ 19นี้จะเป็นประคำกะลาตาเดียวนะคะกับ สร้อยประคำกะลาตาเดียวกับเป็น ต้นไม้ใต้ทะเลนะคะคุณลูกค้าสอบถามหลังไมค์ได้นะ <laughs> มันพูดในนี้ไม่ได้นะคะอันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทสนใจก็โทรมาปิดได้นะนี่นะคะ ชอบโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ประมาณนี้นะนี่นะคะ หนูดูชัดเต็มแล้วเนาะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะคะ รายการที่20นี้จะเป็น หมากทุยนะคะคุณลูกค้าหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะสวยๆเลยนะคะเป็นหมากทุยนะคะ350 บาทนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่569นี้นะคะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะคุณหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะผ้าบานๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ